สวัสดีค่ะ จากบริษัท ESS SYNTECH นะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าความแตกต่างของการใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์กับการที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานแอป Loyverse POS นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะมาดูการถึงกันที่ถ้าเราเปิดใช้งานฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์นะคะ เวลาเปิดการใช้งานฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์เนี่ยให้มาทำที่ระบบหลังบ้านนะคะ ให้เข้ามาในระบบหลังบ้านเสร็จแล้วมาที่ตรงตั้งค่านะคะ รูปเฟืองนะคะ แล้วก็มาที่ระบบ Billing และสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ตรงนี้แล้วก็กดเปิดการใช้งานนะคะ อย่างอันนี้เรากดเปิดการใช้งานไปแล้วนะคะ ของการจัดการพนักงานนะคะ เอ้ยเรากดทดลองใช้ฟรีไปแล้วนะคะ คือมันทดลองใช้ฟรีได้ สิบสี่ วันนะคะ สามารถกดทดลองใช้ฟรี สิบสี่ วันก่อนได้นะคะ แล้วถ้าภายใน สิบสี่ วันเนี้ยโอเคในการใช้งานกับตัวเครื่องนี้นะคะ ก็ให้เรามากดเปิดการใช้งานต่อนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเสียเงิน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องใส่บัตรเครดิตเข้าไปนะคะ เพื่อจะทำให้แอปเนี่ยเขาตัดเงินในการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยจากบัตรเครดิตลูกค้าได้นะคะ แต่ถ้าทดลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือไม่อยากใช้ต่อนะคะ เราก็มายกเลิกสมาชิกตรงนี้นะคะ ก็คือให้ทำการยกเลิกก่อนที่มันจะครบกำหนด สิบสี่ วันนะคะ คือถ้าครบกำหนด สิบสี่ วันแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ยกเลิกเนี่ย Account เราจะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าก็ต้องเข้ามากดยกเลิกก่อนถึงจะใช้งานระบบหลังบ้านได้นะคะ โอเค เราเปิดใช้งานการจัดการพนักงานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการใช้นะคะ มาที่ตรงแท็บเขียวนะนี่นะคะ พนักงานค่ะ มาที่รายชื่อพนักงานนะคะ ของเดิมเนี่ยมันจะมีเฉพาะเจ้าของนะคะ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็จะทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราเปิดใช้งานฟังก์ชันที่จัดการพนักงานเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือเราสามารถแอดพนักงานเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งรหัสในการใช้งานของแต่ละคนนะคะ อย่างเจ้าของก็จะต้องมีรหัสในการเข้าแอปนะคะ อันนี้เราจะตั้งของเจ้าของเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตามนี้เลย ส่วนพนักงานที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ ในที่นี้เราตั้งชื่อว่าแคชเชียร์นะคะ แคชเชียร์เนี่ยเราก็ให้รหัสเข้าเครื่องของแคชเชียร์เนี่ยเป็น ศูนย์ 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 นะคะ เวลาเข้าใช้งานด้วยรหัสต่างกันเนี่ย มันจะได้สิทธิ์ในการใช้งานต่างกันค่ะ ทีนี้มาดูตรงส่วนที่เป็นสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ เจ้าของเนี่ยทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ เนี่ยมันจะทำได้ทุกอย่างเลย โดยที่เราไม่ต้องจะตั้งอะไรเลย เพราะฉะนั้นในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เสียเงินในการใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์เนี่ย แล้วลูกค้าไม่ได้เป็นคนขายหน้าร้านเอง พนักงานเป็นคนขายหน้าร้านเนี่ย พนักงานก็จะมีสิทธิ์เหมือนเจ้าของเลยนะคะ คือทำได้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ลูกค้าเสียเงินซื้อฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์เนี่ย ก็จะสามารถตั้งค่าในส่วนที่เป็นการใช้งานสิทธิ์อื่นๆได้นะคะ ในที่นี้จะทำสิทธิ์แคชเชียร์ให้ดูนะคะ ก็กดมาที่แคชเชียร์นะคะ ทีนี้เราก็เลือกได้ค่ะแคชเชียร์ว่าทำอะไรบ้างนะคะ ตัวส่วนบนส่วนโพสเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ในหน้าแอปนะคะ ก็คือส่วนในการจัดการหน้าแอปขายทั้งหมดนะคะ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงส่วนนี้เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่ามีการทำอะไรได้บ้าง ยอมรับการชำระเงิน การให้ส่วนลด การยกเลิกรายการต่างๆนะคะ การดูใบเสร็จ การเปิดลิ้นชักโดยไม่ได้ขายพวกนี้ก็คือตามนี้เลย สามารถถ้าจะให้ทำเนี่ยเราก็ติ๊กถูกนะคะ อย่างอันนี้ให้แก้ไขสินค้าได้ไหม ถ้าให้แก้ได้ก็ติ๊กถูกเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าไม่ให้แก้ก็เอาติ๊กถูกออกนะคะ หรือให้เปลี่ยนแปลงการตั้งค่าในเครื่องโพสได้ไหม ถ้าให้เนี่ยก็กดถูกไป ถ้าไม่ให้ก็กดถูกออก สิทธิ์มันก็จะตามนี้เลยค่ะ ส่วนตัวระบบหลังบ้านเนี่ย ก็คือดูว่าให้พนักงานเข้าระบบหลังบ้านได้ไหม ถ้าไม่ให้เข้าเนี่ยก็คือปิดไปเลยค่ะ แต่ถ้าให้เข้าได้เนี่ยก็สามารถเปิดแล้วก็ติ๊กเป็นบางโมดูลที่ให้เขาดูได้นะคะ ตามนี้ อย่างในกรณีนี้เราจะไม่ให้เข้านะคะ เราให้ขายหน้าร้านอย่างเดียวแล้วก็ปิดไปเลย โอเค พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกนะคะ อ่า ทีนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาลองดูที่หน้าเครื่องขายนะคะ เมื่อกี้นี้แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าที่ระบบหลังบ้านนะคะ ทีนี้มาที่หน้าเครื่องขายนะคะ ในแอป Loyverse นะคะ เหมือนกันทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้บนเครื่อง วี สอง วี สอง Pro ที สอง ดี สอง เอส หรือทุกอย่างนะคะ ในแอป Loyverse ก็คือเหมือนกัน เวลาเข้าแอปเนี่ย พอเรามีการกำหนดสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเข้าแอปเขาจะถามค่ะว่าเราเนี่ยเป็นพินอะไร เพื่อจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของหรือเป็นแคชเชียร์นะคะ ทีนี้เราลองใส่พินเจ้าของนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ โอเค เจ้าของเข้ามาลองดูตรงนี้นะคะ เจ้าของจะทำได้หมดเลยค่ะ จะดูยอดขายดูใบเสร็จดูรายการสินค้าดูตั้งค่าพวกนี้ทำได้หมดเลยนะคะ ในขณะที่ถ้าเราเข้ามาใหม่นะคะ มันจะถามบินทุกครั้งที่เข้าแอปนะคะ ถ้าเราเข้าแอปอยู่แล้วเราออกจากหน้าแอปไปแล้วเราเราจะเข้าใหม่มันจะถามพินใหม่นะคะ เรานี้เราลองเข้าในพินของพนักงานนะคะ ก็คือ ศูนย์ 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 นะคะ กดพินพนักงานเข้าไปค่ะ พินพนักงานลองลองดูนะคะ ตรงนี้พนักงานจะเห็นแค่นี้ค่ะ ก็คือเห็นแค่ยอดขายใบเสร็จรับเงินรายการสินค้าตั้งค่านะคะ อย่างเมื่อกี้นี้เราก็ตั้งไว้เหมือนกันว่าเขาเข้ารายการสินค้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราลองเข้าดู อ่า พอเราเข้าปุ๊บ มันจะถามพินค่ะ ถ้าใส่พินพนักงาน ศูนย์ สี่ ตัวเนี่ย ก็จะเข้าไม่ได้ นอกจากใส่พินเจ้าของนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แบบเนี้ยเข้าได้ เข้าเพื่อในที่นี้เนี่ยก็คือเพื่อป้องกันพนักงาน อาจจะบางคนอาจจะกลัวพนักงานเข้ามาเปลี่ยนแปลงราคาขาย เปลี่ยนแปลงจำนวนสต็อกสินค้าในรายการสินค้า ทำการทุจริตอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะป้องกันตรงส่วนนี้ได้เหมือนกัน โอเค หรือว่าการตั้งค่าก็เหมือนกันค่ะ มันก็จะถามในกรณีนี้ว่าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใส่พินพนักงาน ก็ไม่สามารถทำได้นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ที่เวลาทำไมถึงจะต้องใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์ หรือว่าถ้าไม่ใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือลูกค้าลองดูนะคะ ถ้าใครที่ต้องการใช้ฟังก์ชันกำหนดสิทธิ์เนี่ยก็สามารถที่จะทำจากระบบหลังบ้าน แล้วก็เสียเงินจะเป็น ห้า เหรียญต่อเดือนนะคะ ให้กับแอป Loyverse ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจเครื่องขายหน้าร้านนะคะ ที่ใช้งานกับแอป Loyverse นะคะ ก็ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ